สวัสดีนะครับทุกท่านวันนี้ผมจะมาชวนคุยอัปเดตข่าวสถานการณ์ทางภูมิรัฐศาสตร์โลกนะครับวันนี้มาดูที่ตะวันออกกลางนะครับการสู้รบนะในซีเรียระหว่างนะครับกบฏนะในซีเรียกับรัฐบาลของซีเรียนะครับที่หนุนหลังโดยรัสเซียและอิหร่านนะข่าวก่อนหน้านี้ก็บอกว่าทางรัสเซียอิหร่านเนี่ยกำลังจะถอนกำลังนะอพยพนะเจ้าหน้าที่ต่างๆออกจากซีเรียนะครับแต่วันนี้ก็ข่าวกลับกันนะว่าเป็นข่าวปลอมหรือเปล่านะมาดูข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้กันนะครับ อิหร่านนะครับผู้สนับสนุนระดับบนของซีเรียปฏิเสธการหนีออกนะครับมาจากดามัสกัสท่ามกลางความคืบหน้ากบฏอย่างรวดเร็วขณะที่พวกกบฏนะครับล้อมดามัสกัสอิหร่านระเบิดใส่บรรดาข่าวลือการอพยพ พวกเรายืนร่วมกับดามัสกัสอิหร่านจะต่อเนื่องทำการต่อสู้ต่อไปกับพวกกบฏ นะครับซีเรียหรือไม่เตหะรานนะครับออกมาเรียกร้องอิสราเอลสำหรับการแพร่กระจายการก่อการร้ายในซีเรียกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับได้ปฏิเสธรายงานต่างๆของการอพยพทางสถานทูตในดามัสกัสของซีเรียว่าเป็นข่าวปลอม ภารกิจนะครับทางการทูตนะครับต่อเนื่องกิจกรรมของพวกเขาต่อไปโฆษกอิสมาอิลแบกกาอีนะครับได้แถลง สิ่งนี้ภายหลังนิวยอร์กไทมส์นะครับได้รายงานบรรดาการอพยพต่างๆท่ามกลางการขยายตัวบรรปลายการโจมตีต่างๆของกบฏในซีเรีย สตาฟบางส่วนหนีผ่านทางเครื่องบินสู่เตหะรานคนอื่นๆนะครับโดยทางบกสู่เลบานอนอิรักและลาตาเกียนิวยอร์กไทมส์ได้กล่าวอ้าง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านนะครับอับบาส อารักชิได้กล่าวหาอิสราเอลและเหล่าพันธมิตรของการสร้างบรรดาศูนย์กลางก่อการร้ายในซีเรียพวกเราจะต่อเนื่องการสนับสนุนซีเรียต่อไปตามการร้องขอต่างๆของดามัสกัส อารักชีนะครับได้ยืนยันอีกครั้ง ซีเรียในความโกลาหลวุ่นวาย กลุ่มฮายัตทาเฮอร์อัลแชมได้เริ่มหนึ่งการโจมตีขนาดใหญ่ในอเลปโปและอิดลิบในวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนการโจมตีทั้งหลายเหล่านี้ได้นำไปสู่การปะทะที่ดุเดือดรุนแรงขณะที่กองกำลังซีเรียพยายามที่จะได้กลับคืนอาณาเขตที่สูญเสียไป บรรดาปฏิบัติการต่อต้านก่อการร้ายของกองทัพซีเรียนะครับได้สังหารกองกำลัง สองพัน นายในหนึ่งสัปดาห์ตามรายงานข่าวต่างๆเหล่ากบฏซีเรียนะครับได้ควบคุมส่วนเพิ่มของอาณาเขตต่างๆอย่างรวดเร็วในประเทศนั้น ภายหลังการล่มสลายอย่างรวดเร็วของอเลปโปเหล่ากบฏนะครับได้ยึดครองมหานครฮามาดีเออร์เฮสเซอร์และในขณะนี้นะครับดาราอย่างรวดเร็ว พวกกบฏซีเรียนะครับได้กล่าวว่าพวกเขาทั้งหลายได้เข้าสู่มหานครฮอมส์และได้แม้แต่นะครับล้อมเมืองหลวงดามัสกัสนะครับเพราะฉะนั้นข่าวแปลต่างประเทศชิ้นนี้นะครับก็เป็นการโต้นะข่าวจากตะวันตกนะครับซึ่งผมได้ทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะนั่นก็คือสำนักข่าวจาก New York Times ก็ดีนะครับ Reuters ก็ดีนะครับ ซี เอ็น เอ็น ก็ดีนะครับที่กล่าวว่ารัสเซีย นะครับกับอิหร่านเนี่ยถอดใจหรือเปล่านะมีการนะอพยพเจ้าหน้าที่นะต่างๆเนี่ยออกจากนะครับเอ่อดามัสกัสนะของซีเรียหรือไม่นะซึ่งวันนี้ก็มายืนยันนะครับว่าข่าวเหล่านี้เป็นข่าวปลอมนะครับอาจจะปล่อยมาจากสำนักข่าวจากตะวันตกหรือไม่นะเพื่อให้เกิดการเสียขวัญของกองทัพซีเรียนะครับ แล้วก็ทำให้ดูเหมือนว่าจะพ่ายแพ้แล้วแต่ก็ดูเหมือนว่าได้ข่าวว่าทางรัสเซียก็โจมตีอย่างหนักนะครับทางอากาศนะเพื่อให้กองทัพซีเรียนะโจมตีกลุ่มกบฏทางภาคพื้นดินนั่นเองนะครับส่วนทางอิหร่านก็ยังยืนยันนะครับว่ายังสนับสนุนนะครับดามัสกัสสนับสนุนอัสซาดต่อไปนะครับก็ติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดและฟังข่าวจากสองด้านนะครับทั้งข่าวตะวันตกและข่าวทางตะวันออกนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ